อากาศก็มีความจำเป็นในการหายใจอะครับสำหรับคนแล้วก็ต้นไม้อะไรพวกนี้ครับ
ถ้าคนเราขาดอากาศหายใจอะไรเงี้ยก็จะตายอะค่ะเสียชีวิตได้
ถ้าขาดอากาศก็น่าจะประมาณสักไม่เกินสามนาทีอะครับ
อาจจะได้สักนิดเดียวประมาณเนี้ยค่ะ
อยากรู้ว่าการทำงานของปอดกับหัวใจมันสัมพันธ์กันยังไงอะ
อยากรู้ระบบการทำงานของมันนะคะของปอดว่าเป็นยังไงบ้าง
สดชื่นมากๆครับน้องๆการได้สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าแบบนี้นะครับพี่แก่งแทบจะไม่อยากหายใจออกเลยครับแต่ก็ไม่ได้ครับเพราะว่ากลไกอัตโนมัติของร่างกายครับน้องๆครับที่สูดหายใจเข้าไปครับรับออกซิเจนครับแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกมาครับเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับน้องๆครับน้องๆเอามือขึ้นมานะครับแล้วก็ทาบที่หน้าอกตัวเองครับจากนั้นนะครับก็หายใจเข้าครับ น้องๆสังเกตไหมครับว่าหน้าอกของเราขยายขึ้นครับน้องๆอยากรู้ไหมครับว่าอวัยวะภายในของเราชิ้นไหนนะฮะที่ทำให้หน้าอกของเราขยายนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันไปซ่าหาความรู้กันเกี่ยวกับเรื่องราวของระบบการหายใจครับ อุ้ยโอ้โหสาวๆทั้งนั้นเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอได้ครับเชิญขึ้นก่อนเลยครับ อืมโหทำไมนานขนาดนี้เนี่ย สงสัยจะไม่ทันแล้วครับน้องๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่แก่งวิ่งขึ้นบันไดแล้วกัน
อ่าน้องแก่งเป็นอะไรมาครับวันนี้
อาจารย์ครับผมเหนื่อยมากครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
โอ้ฟังฟังนี้อาจารย์อาจารย์ครับผมเหนื่อยมากครับอาจารย์ครับ
ทำไมทำไมทำอะไรมาครับเนี่ย
โอ้ยผมเดินขึ้นตึกมาเก้าชั้นครับอาจารย์ครับ
เอาแล้วไม่ใช้ลิฟต์เหรอฮะ
โอ้ยสาวๆเต็มเลย
เหรอครับ
โอ้แม่นี่สาวๆอยู่ในลิฟต์หมดเลยผมเดินขึ้นตึกมาได้ไม่เป็นไรหรอกสบายมาก
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นงั้นลองพักแล้วก็ ทำมือสูงๆนะฮะ
ยังไงนะอาจารย์
ทำมือทำมือสูงๆเลยครับ
ทำมือสูงๆ
ครับแล้วสูดหายใจลึกๆเลยครับ ให้เต็มปอดเลยครับสามสี่ครั้งเลยครับ ดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นเยอะเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ทำไมเพราะอะไรมันถึงรู้สึกว่าดีขึ้นผ่อนคลายขึ้นขนาดนี้ครับอาจารย์
อืมเพราะว่าเราเพิ่มขนาดปริมาตรของทรวงอก
ครับ
นะฮะแล้วก็ทำให้อากาศเข้าไปในปอดเยอะขึ้น
อืม ครับผม
นะครับก็จะทำให้ออกซิเจนเข้าร่างกายได้เต็มที่มากขึ้น
อืม อาจารย์ครับคราวนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องราวของปอดครับอาจารย์ อืมพอมีวิธีในการแนะนำผมไหมอาจารย์
ครับงั้นเชิญน้องแก่งมาดูจานใหญ่ท่านนี้ได้เลยนะครับ
ครับผม อาจารย์ครับก่อนอื่นเลย อยากจะรู้เรื่องของตำแหน่งของปอดก่อนครับ อาจารย์ครับ
ครับก็จะเห็นว่าปอดของคนเรามีอยู่ด้านซ้ายและก็ด้านขวา
ครับ
นะฮะเราจะเห็นว่าอยู่ในช่องอก
ครับ
นะครับก็อยู่ภายใต้กระดูกซี่โครง
อือฮึ
นะครับแล้วก็อยู่เหนือกล้ามเนื้ออันหนึ่งที่เรียกว่าสะบังลมครับ
อาจารย์ครับความจุของปอดเนี่ยประมาณขนาดไหนสามารถจุอากาศได้ขนาดไหน
ในคนในคนปกติเนี่ยนะฮะปอดมีความจุประมาณ
ครับ
ห้าถึงหก ลิตร
อืม
แต่จริงๆเราหายใจจริงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราใช้แค่ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของปอดเพราะฉะนั้นถ้าคิดเป็นปริมาตรก็แค่
ครับ
ศูนย์จุดห้า ลิตรนะฮะ
อืมปกติอย่างเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย การหายใจของเราเนี่ย ปอดเราไม่ค่อยได้ขยาย อันนี้คือเป็นการทำงานที่ถูกต้องหรือเปล่าครับ ที่หายใจกันแค่เบาๆขนาดนี้
เพียงพอแล้วสำหรับ
เพียงพอแล้วใช่ไหมฮะ
การใช้ชีวิตประจำวัน
อือฮึ
นะครับก็คือเราใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุของปอด
ครับผม
นะฮะแต่สำหรับในนักกีฬาซึ่งซึ่งเขาออกกำลังกายเนี่ยนะฮะปอดก็อาจจะขยายใหญ่มากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเขาต้องการออกซิเจนมากขึ้นแต่ในคนปกติเนี่ยขนาดปอดก็จะขึ้นอยู่กับ
อืม
ลักษณะทางพันธุกรรม
ครับผม
นะฮะหรืออายุหรือส่วนสูงหรือเพศซึ่งจะมีความแตกต่างกันได้
อืม อืม อย่างผมเนี่ยผมสังเกตตัวเอง ไม่รู้ว่าน้องๆสังเกตตัวเองหรือเปล่าว่าวิธีการหายใจ อย่างผมเนี่ยบางทีผมก็หายใจทางทางปอดผมผมเรียกว่าอย่างนี้อาจารย์หายใจทางปอด
ครับ
หรือไม่บางทีผมก็หายใจทางท้องอ่ะอาจารย์
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงครับนี้
คือจริงๆแล้วหายใจได้อย่างเดียวนะฮะคืออากาศเนี่ยผ่านเข้าจมูก
ครับ ครับ
นะฮะเข้าสู่หลอดลมเข้าสู่ท่อนำอากาศจะเห็นว่าน้องแก่งจะเห็นว่าท่อนำอากาศอันนี้ปอดเขาเอาออกไปให้ดูท่อนำอากาศที่แตกแขนงเป็นเป็นท่อเล็กๆภายในปอดนะฮะเพราะฉะนั้นอากาศจะผ่านจมูก
ครับ เออเออเออครับ ครับ
เข้าหลอดลมนะฮะท่อนำอากาศแล้วไปสิ้นสุดซึ่งไปสิ้นสุดที่ถุงลมเล็กๆที่อยู่ภายในปอดซึ่งมีจำนวนมาก
ครับ ครับ อืม
และตำแหน่งที่ของถุงลมปอดเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เรามีการแลกเปลี่ยนก๊าซ
ครับ
ออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างเลือด
อืม
กับอากาศภายนอก
อืม ครับผม
ครับ
อาจารย์ครับ ปอดสี่ปอดนี้ฮะ มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ ปอดแต่ละอันครับ
ครับอันแรกเลยจะเห็นว่าสีมันต่างกัน
ครับผม
นะครับเห็นว่าปอดที่มีสีคล้ำหรือดำกว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะเกิดจาก คนที่สูบบุหรี่เข้าไป
อืมครับผม
นะครับ
อันนี้คือของคนปกติ
ครับ
คือจะออกสีขาวๆแดงๆหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดที่เป็นดำๆอีกสามปอดนี้
ครับ
ก็คือเป็นที่ที่เขาสูบบุหรี่
ครับ
ใช่ไหมฮะ เอ๊ะแต่ผมยังสังเกตว่าปอดของคนปกติครับ อาจารย์ครับ แต่ก็ยังมีจุดดำๆอะครับ อาจารย์
จริงๆจุดดำที่เราเห็นเนี่ยคืออนุภาคของคาร์บอน
อืมครับ
ซึ่งมันตกค้างอยู่ภายในเนื้อปอดนะฮะ
ครับ
ปกติอนุภาคคาร์บอนพวกนี้เนี่ยจะมีอยู่แล้วภายในอากาศแต่เรามองไม่เห็น
อืม ครับ
นะครับเมื่อเราหายใจเข้าไปเนี่ยก็จะมีเซลล์ชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ภายในปอดนะฮะเรียกว่าแมคโครเฟจเนี่ยเป็นตัวจับแล้วก็ทำลายแต่ว่าถ้ามันมีเยอะมากเนี่ยมันก็จะเหลือสะสมอยู่นะฮะและอนุภาคคาร์บอนพวกนี้จะมีมากในเขม่าวควันของบุหรี่
ครับ อืม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะเปรียบเทียบไปแล้วคนที่ปอดคนที่สูบบุหรี่ก็จะมี
อืม
เยอะมากกว่าแต่ถ้าเราคนปกติเนี่ยอยู่ในสภาวะอากาศที่มี
ครับ
เป็นมลพิษนะฮะเป็น pollution ก็สามารถที่จะสะสม
ครับ
อนุภาคคาร์บอนหรือว่าสิ่งแปลกปลอมพวกนี้มากขึ้นมากขึ้นได้เช่นเดียวกันครับผม
สุดท้ายครับอาจารย์ครับอาจารย์ดำรงมีวิธีในการรักษาหรือว่ามีวิธีในการดูแลปอดของเราเรายังไงได้บ้างไหมอาจารย์
ครับก็ อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์นะฮะอย่าไปทำให้ปอดเราเสียด้วยการสูบบุหรี่
ครับ ครับ
หรือแม้แต่ว่าเราอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่เนี่ย
อือฮึ
เราก็ได้รับเขม่าวควันของบุหรี่เช่นเดียวกัน
อือฮึ
การปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้ปอดเราอยู่กับเราได้อย่างยาวนาน
ครับผมน้องๆครับน้องๆรู้ไหมครับว่าอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดเราเนี่ยเกิดมาครบสามสิบสองเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะเอาเป็นว่าน้องๆเนี่ยต้องดูแลอวัยวะในร่างกายของเราให้ดีนั่นเองนะครับแล้วกันน้องๆเนี่ยคนไหนอยากจะรู้ว่าปอดของเราเนี่ยขยายได้ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวตามพี่แก่งไปที่ห้องทดลองเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับน้องๆน้องๆเคยรู้หรือเปล่าครับว่าปอดของคนเรานะครับเมื่อมีอากาศเข้าไปภายในปอดเนี่ยจะสามารถขยายตัวได้ขนาดไหนน้องๆไม่รู้ใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับเพราะวันนี้เนี่ยพี่แก่งจะทำการทดลองให้ได้ชมกันครับกับการทดลองชุดนี้ครับ กับอุปกรณ์ของเรามีด้วยกันสามอย่างครับผมอย่างแรกนะครับผมก็คือที่สูบลมครับ อย่างที่สองครับสายวัดครับ และอย่างสุดท้ายของเราครับซึ่งเป็นพระเอกของเราในวันนี้ครับก็คือ เจ้าปอดหมูครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยครับวัดขนาดของปอดที่ยังไม่มีอากาศเข้าไปก่อนนะครับโดยการนำสายวัดนะครับผมมาวัดก่อนครับ หลังจากที่เราทำการวัดเรียบร้อยนะครับปอดที่ยังไม่มีอากาศเข้าไปภายในนะครับผมมีขนาดอยู่ที่สี่สิบห้าเซนติเมตรครับแล้วหลังจากนี้นะฮะเราจะสูบอากาศเข้าไปภายในปอดครับแล้วมาดูกันว่าปอดนะครับผมจะสามารถขยายตัวได้ขนาดไหนครับ ปอดนะครับผมเมื่อสูบอากาศเข้าไปแล้วภายในปอดนะครับผมจะขยายได้ถึงหกสิบเซนติเมตรครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าปอดนะครับผมเมื่อได้รับออกซิเจนนะครับผมสีของปอดนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนั่นเองครับและน้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าปอดของเรานะครับเป็นส่วนที่บอบบางมากๆเลยดังนั้นเราจึงต้องมีกระดูกซี่โครงไว้คอยห่อหุ้มปอดนั่นเองครับ